ไหนขอเสียงพี่น้องประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงหน่อยครับ พี่น้องครับวันนี้ผมคงไม่ต้องมาถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการยุบพรรคก้าวไกล วันนี้ผมคงไม่ต้องมาถามพี่น้องประชาชน ว่าคิดอย่างไร กับการยุบพรรคที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทย วันนี้ ผมคงไม่ต้องมาถามพี่น้องประชาชน ว่าคิดว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลยังจำเป็นต่ออนาคตประเทศไทยหรือไม่ แต่วันนี้ ผมต้องการจะมาสื่อสารข้อความสั้นๆเพียงข้อความเดียว นั่นก็คือว่า วันนี้ ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเสียใจ วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเสียใจ พี่น้องครับถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ร่วมเดินทางกับพรรคก้าวไกลมาตั้งแต่วันแรก แต่ตลอดระยะเวลาทำงานกับพรรคก้าวไกลมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาผมมั่นใจ ว่าผมเข้าใจดีว่าพรรคก้าวไกลนั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาและดำรงอยู่ถึงวันนี้เพื่ออะไร เป้าหมายของพรรคก้าวไกลเรียบง่ายครับ ก้าวไกลถูกก่อตั้งขึ้นมา เพื่อทำให้พ่อแม่ทุกคนทั่วประเทศนี้ ทำงานได้โดยไม่ต้องกังวลว่าลูกหลานเขาจะได้เรียนต่อหรือไม่ ทำให้พ่อแม่ทุกคนในประเทศนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องกังวลว่าปู่ย่าตายายจะอยู่กันที่บ้านอย่างลำบากหรือไม่ ผมรับรู้ครับว่าพรรคก้าวไกลถูกก่อตั้งขึ้นมา เพื่อทำให้เสียงของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาติพันธุ์ พี่น้องผู้ใช้แรงงานเสียงดังเท่ากับนายพลในค่ายทหาร เสียงดังเท่ากับนายทุนในสนามกอล์ฟที่เขาใหญ่ และผมก็รับรู้ดีว่าพรรคก้าวไกลนั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อพยายามจะทำให้ประชาชนทุกคนในที่นี้เห็นอนาคตตัวเองเห็นอนาคตที่ดีในประเทศไทยโดยไม่จำเป็นต้องย้ายประเทศเพราะเขาสัมผัสได้ว่าเขาคือเจ้าของที่แท้จริงของประเทศนี้ ดังนั้นครับ ถึงแม้วันนี้ เขาจะประสบความสำเร็จในการยุบพรรคก้าวไกลในฐานะนิติบุคคลในฐานะองค์กร แต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือการยุบอุดมการณ์ที่หลอมรวมคนที่ก้าวไกลและความมุ่งมั่นของพวกเราทุกคนที่จะนำพาประเทศไปสู่เป้าหมายดังกล่าวครับพี่น้อง ไม่มีใคร จะทำให้พวกเราลืม ว่าเราเดินเข้ามาที่ก้าวไกลแห่งนี้ด้วยสาเหตุอะไร ไม่มีใครที่จะทำให้เราออกแรงน้อยลงในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและไม่มีใครที่จะทำให้เราเดินหน้าช้าลงในการสร้างประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิม และตราบใดที่พวกเราไม่ทิ้งสัจจะที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ผมก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าพี่น้องประชาชนก็จะไม่ทิ้งความไว้วางใจที่มอบให้กับพวกเรา ดังนั้นผมย้ำอีกรอบ วันนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราต้องเสียใจ หากวันนี้จะมีใครสักคนที่จะต้องเสียใจ คนคนนั้นไม่ใช่พวกเราครับ แต่คนคนนั้นคือคนที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าการยุบพรรคการเมืองในลักษณะแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย เป็นคนที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำไปไม่สมควรจะถูกนำไปสู่การยุบพรรค แต่แม้จะรู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ทั้งหมด ก็อดใจไม่ได้ ที่จะรู้เห็นเป็นใจ หรือเห็นดีเห็นงามกับการใช้เครื่องมือในการยุบพรรคเพื่อทำลายล้างกันทางการเมือง ผมเชื่อว่าคนพวกนี้วันนี้อาจจะเปิดขวดไวน์ฉลองกันอยู่ที่ห้องใดสักห้องหนึ่ง แต่ผมอยากจะสื่อสารกับพวกเขาบนเวทีแห่งนี้ ว่าพวกคุณดีใจไปได้อีกไม่นาน เพราะสิ่งที่พวกคุณคิดว่าคุณได้ทำลายล้างไปแล้วในวันนี้ จะฟื้นคืนชีพกลับมาแข็งแกร่งและทรงพลังกว่าเดิม นโยบายของพวกเราที่คุณพยายามจะขัดขวาง ที่คุณพยายามจะปิดปากไม่ให้เราพูดถึง กลับจะถูกพูดถึงถูกตั้งคำถาม และได้รับการสนับสนุนมากขึ้นกว่าเดิม บุคลากรทรงคุณค่าของเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณชัยธวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นคุณพิธา ที่คุณพยายามจะปิดกั้นกีดกัน ไม่ให้เข้าสู่ทำเนียบ ไม่ให้เข้าสู่สภา จะได้ไปโลดแล่นทำงานเชิงความคิดทั่วประเทศ โลดแล่นทำงานเชิงความคิดทั่วโลก โดยยังคงนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน และกำลังคนในสภาที่พวกคุณพยายามจะดึง พวกคุณพยายามจะดูดเพื่อทำให้เราอ่อนแอลง นอกจากคุณจะไม่ประสบความสำเร็จแล้ว ความพยายามของคุณจะเทียบไม่ได้เลย กับกำลังคนที่จะกระโดดเข้ามาร่วมเดินทางกับเรามากขึ้นจากความไม่ปกติที่เห็นต่อหน้าต่อตาในวันนี้ แต่นั้นผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับ ก้าวไกลไม่ใช่อิฐและปูนที่ก่อสร้างสำนักงานที่อยู่ข้างหลังเราในวันนี้ ก้าวไกลไม่ใช่เอกสารและแบบฟอร์มที่เรายื่นไปจดทะเบียนที่กกต.แต่ก้าวไกลคือจิตวิญญาณที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าในประเทศนี้ และก้าวไกลคือจิตวิญญาณที่อำนาจใดๆก็ฆ่าเราไม่ตายครับ และในขณะที่อำนาจใดๆจะฆ่าเราไม่ตาย แต่ผมกล้ายืนยันว่ามีบุคคลคนหนึ่งครับ ที่หากใครก็ตามไปทำร้ายประชาชนเขาไม่ปล่อยไว้แน่ เพราะบุคคลคนนั้นมีฉายาว่าไอ้เท้งเอาตายแน่และขอรับฟังสสเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ